สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ วันนี้เบสจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งคิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูคลิปที่เบสพาไปช้อปปิ้งที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีคลิปยาวแน่นอนนะคะ เบสจะพาทุกคนไปทัวร์ช็อปแน่นอน แต่ว่าเบสขอ goal ของคลิปนั้นเนี่ยก็คือเบสตั้งเอาไว้ว่ายอดวิว 10,000 นะคะเอาง่ายๆแล้วกันนะยอดวิว 10,000 แล้วก็ยอดไลค์100ไลค์ขึ้นแล้วกันนะคะ เพราะว่าแตะหมื่นกับแตะ100ไลค์อ่ะน่าจะดูไม่ยากเกินไปถ้าแบบเป็นเหมือนคนดังๆ ขอแตะแสนไลค์อะไรอย่างงี้ไม่มีทางได้แน่นอน แต่ว่าขอแตะง่ายๆแบบตาม basic basic แล้วกันเนอะเป็น100ไลค์แล้วก็ 10,000 วิวแล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าครบปุ๊บเนี่ยเบสจะพาทุกคนไปทัวร์ช็อป Sanrio แน่นอนค่ะ คลิปนี้เรามาดูเปิดถุงช้อปปิ้งกันเลยเพราะว่าที่เบสถ่ายเนี่ยเบสถ่ายมาไม่หมดนะคะ เพราะว่าพอของมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเบสไม่สามารถถือกล้องมือนึงได้แล้วก็ต้องถือตะกร้าแล้วก็หยิบของอีกมือนึงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันที่เบสพาไปทัวร์ช็อป Sanrio จริงๆเนี่ยเบสจะเดินตัวเปล่าแล้วพอพาทัวร์เสร็จแล้วถึงจะมาซื้อของละกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันก่อนเลยคลิปนี้เนี่ยเบสไปซื้อของมาชิ้นใหญ่นะคะค่อนข้างชิ้นใหญ่นิดนึงเพราะว่า มีน้องบอกว่าอยากให้พี่ไปสะสมตุ๊กตาเบสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มสะสมตุ๊กตาแล้ว เพราะว่าของหลาย ๆ อย่างเราเริ่มครบแล้วนะคะเซ็ตเขียนจดหมายสะสมครบเรียบร้อยแล้วตู้กระดาษโน้ตครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เว้นแต่คอลเลกชันใหม่ออกมาแล้วก็พวกปากกาหัวโตปากกาหัวโตคอลเลกชันใหม่เบสสะสมครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่กูเดทามะจานนะคะ คือตอนนี้เบสซื้อมาเพิ่มอีก 2 อัน แล้วก็มีอันเก่า 1 อัน ยังเหลืออีก 2 แบบหรือแบบหรือ 2 แบบเนี่ยแหละที่เบสยังสะสมไม่ครบนะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าละกันนะ เบสก็จะพยายามสะสมของไปเรื่อยๆค่ะ คือตั้งเอาไว้แน่นอนว่าอยากจะแบบ มีทุกอย่างในช็อปจริงๆ เว้นแต่บางอย่างที่เราซื้อไม่ได้อย่างเช่นกระเป๋าแบบนี้เนี่ยใบละ 5,000 6,000 คงซื้อไม่ไหว แต่ว่าถ้าของเล็กของน้อยเนี่ยเบสตั้งใจว่าจะซื้อแบบเป็นประเภทอะค่ะให้ครบทั้งช็อปก็จะทยอยไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเบสสะสมถึงครึ่งหรือยัง แต่ว่าก็ยังมีความหวังเล็กๆอยู่ว่าจะพยายามไปเรื่อยๆ พอมีเงินก็จะรีบไปซื้อ มีเงินก็จะรีบไปซื้อนะคะ ก็พยายามไม่ซื้ออย่างอื่นเลย เครื่องสำอางหยุดซื้อหยุดกินอะไรแพงๆหยุดทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะไปซื้อของ Sanrio ทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสำหรับคลิปนี้กันเลยนะคะ มี2ถุงด้วยกันนะคะ ถุงแรกถุงใหญ่มากน่าจะเห็นกันแล้วว่าเป็นอะไรนะคะ ถุงแรกเป็นถุงนี้นะคะ แทบจะยกถุงมาไม่ได้เลยเดี๋ยวเบสจะยกตัวมาแล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหมอนข้างนะคะ หมอนข้างคิตตี้นี่ อันใหญ่มากดูดิลองดูหัวเบสนะคะ กับตัวหมอน นี่เห็นไหม ใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสกะว่าจะเอามากอด คือตอนแรกเนี่ยเบสเป็นคนไม่ค่อยชอบสะสมพวกตุ๊กตานะคะ เพราะว่าชอบพวกเครื่องเขียนมากกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยเครื่องเขียนเริ่มเยอะแล้วก็เลยหันมาตุ๊กตาบ้างนะคะ เพื่อจะได้แบบเดี๋ยวเบสจะทำคลิปแบบเปลี่ยนแปลงโฉมเตียงเบสให้เป็นสีชมพูแล้วก็จะทำเป็นคิตตี้นะคะ แต่ว่าขอหลังจากเบสสอบเสร็จเดี๋ยวเบสจะมาทำให้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาทำคลิป เราก็จะแปลงโฉมบริเวณที่นอนเราเนี่ยให้ดูน่านอนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอคลิปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย มันลดราคานะคะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยป้ายเขาจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ แต่ว่าเบสซื้อมาได้ในราคาเซลล์ 595 บาท ก็ลดไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ เอาไว้กอดตอนกลางคืน คือเนื้อของเขาดีมากเลยนะคะ ตุ๊กตา Sanrio เนี่ย ถ้าหากว่าใครเคยมีเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเบสซื้อมาครั้งที่แล้ว แต่ว่าเบสไม่ได้เปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูเพราะเบสซื้อมาตัวเดียวไง แล้วประกอบกับว่าเบสใกล้จะสอบอ่านหนังสือสอบก็เลยแบบไม่ได้เปิดให้ดูตัวนี้ก็ซื้อมา 695 บาทนะคะ ก็จะได้เข้าคอลเลกชันกันเป็นสีม่วงเหมือนกัน เอาไว้นอนกอดเนื้อดีมากเลยนะคะ อันที่2เป็นตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มสะสมตุ๊กตาแล้วตอนนี้ได้มา3ตัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าหรือว่าอะไรเดี๋ยวซื้อทยอยซื้อเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้น่าจะเห็นกันแล้วคิตตี้นางฟ้านะคะ หลับตาพริมคือเบสก็ได้ถ่ายในคลิปที่เบสไปช้อปปิ้งมาเนาะตัวนี้เนี่ยราคาของเขา เบสหาไปไม่เจอนะคะ ราคาของเขาอยู่ไหนอะ อ้าว อ๋ออยู่นี่นะคะ ป้ายของเขาเนี่ยราคาเต็มของเขาคือ 1,300 บาท แต่ว่าเบสซื้อในราคาเซลล์นะคะ เหลือ499 บาท ไม่รู้มันจะโฟกัสไหมนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มากดูสิกอดนุ่มมากเลยนะคะ เหมือนตัวจะเล็กกว่าเจ้าตัวนี้นิดนึงนะคะ ก็ได้ตุ๊กตามาแล้ว3ตัวเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นอื่นๆกันบ้างนะคะ ในถุงนี้ เนี่ย เบสได้อะไรมาบ้างรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ กระดาษโน้ตอันนี้เบสยังไม่ได้ซื้อครั้งที่แล้วมานะคะ มันชื่ออะไรอ่ะ ลิลู ลิลูลิลูแฟร์ ลิลูชื่อนี้เลยเหรอลิลูลิลูแฟร์ลิลูไม่รู้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเบสอ่านตรงตัวเลยลิลูลิลูแฟร์ลิลูนะคะถูกไหมแฟริลูเนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกระดาษโน้ตเบสซื้อมาในราคา 125 บาทนะคะ จะได้ครบคอลเลกชันของกระดาษโน้ตค่ะ ยังขาดคิตตี้สีชมพูอีกอันนึงเบสเห็นในร้านออนไลน์แต่ว่าที่ช็อปไม่มีเดี๋ยวดูก่อนละกันเนาะว่าจะซื้อออนไลน์ดีไหมนะคะ อันต่อไปนะคะเป็นเซตมินิเซตมินิตัวนี้ซื้อมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าอันเก่าหมดไปแล้ว อันนี้เบสซื้อมา 175 บาทนะคะ มันหมดช่วงเวลาเซลล์แล้วอะเลยต้องซื้อเต็มราคานะคะ ข้างในเนี่ยเซตจดหมายมินิเนี่ยเขาจะมีซองตัวนี้เนี่ยจะพับเป็นซองจดหมายได้นะคะแล้วก็จะมีกระดาษโน้ตให้ซองแบบ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเบสว่าเบสครั้งที่แล้วเบสซื้อไมเมมา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นชินนามอนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเบสจะรวมคอลเลกชันให้ละกันเนาะชินนามอนก็จะเหมือนกันนะคะ ซองสามารถพับได้เป็นซองเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีตัว กระดาษโน้ต2อันนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน น่ารักนะคะชินนามอนของเบสก็มีไม่ค่อยเยอะ อันต่อไปนะคะเป็นแม็กนี่แพงมากเลยอะราคาเขาคือ 495 บาทนะคะ แต่เบสรู้สึกว่ามันน่าจะใช้งานได้นาน ตัวนี้เบสซื้อเป็น Mymelody มานะคะ ดูสิ Mymelody สุดน่ารักนะคะ ก็ 495เนี่ยแพงแพงนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานแล้วเนี่ยเบสน่าจะใช้งานบ่อยเพราะว่าเบสชอบแบบเวลาจะสอบเบสชอบทำสรุปสอบเยอะๆจะได้เอามาแม็กนะคะ อันต่อไปค่ะ อันต่อไปเป็นเทปนี่ลาย Mymelody นะคะ ปกติไม่ค่อยชอบสะสมเทปเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ก็เปลี่ยนมาสะสมเทปบ้างนะคะ ก็ อันนี้เหมือนมันออกใหม่นะคะ เป็น ลาย Mymelody นะคะ แล้วก็จะมีสีทองทองด้วยตอนหยิบเบสก็ไม่ได้ดูเนาะเหมือนแบบว่าถือกล้องมือหนึ่งนะคะ เป็นสีทองทองตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 115 บาทนะคะ 115 บาท สวยน่ารักนะคะ ไว้เดี๋ยวทำรีวิวแยกให้นะ อันต่อไปนะคะ อันต่อไปจะหมดละ เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ลาย Mymelody กับ Littletwinstars นะคะ 2 อันนี้ สติกเกอร์ 2 ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็น die-cut ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะเปิดรีวิวแยกให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เนี่ยเบสซื้อมา 95 ตัว Mymelody 95 นะคะ 95 บาททำไมราคาไม่เท่ากันล่ะ 95 นะคะ ส่วน Littletwinstars ตัวนี้นะคะ เป็น 115 บาท เอ๊ะทำไมราคาไม่เท่ากันล่ะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับลายหรือเปล่าเนาะ อันต่อไปนะคะ เป็น 2 อันสุดท้ายของการช้อปปิ้งครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่กูเดธรรมะอยู่ในจานนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้คอลเลกชันนี้เบสจะขาดอีกหนึ่งแท่ง แต่วันนี้เนี่ยเบสไม่ได้ซื้ออันนั้นมาเพราะว่าเบสรู้สึกว่าของในตะกร้าเบสอ่ะมันเริ่มที่จะแบบราคาเริ่มจะสูงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวหยุดไว้รอบหน้าละกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสเคยมีอยู่แล้วอันนึงแล้วเบสก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถกดแล้วมันจะสลับตัวข้างบนได้แสดงว่าแท่งที่เบสซื้อมาจากฮ่องกงเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดตรงที่พอมันกดแล้วมันสลับไม่ได้นะคะ จะเป็น 2 ตัวนี้ ราคาที่เบสซื้อมาคือเท่ากันเลยนะคะ เป็น 375 บาทนี่375 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเขากันเลยนะคะ คือเขาจะกดแล้วมันจะหมุนน่ะ เบสจะกดอันไหนให้ได้ดูนี่อันนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะหมุนเข้าไปสลับแบบนี้เลยนะคะ แต่อันเดิมของเบสเนี่ยแปลกจังเลยทำไม มันกดแล้วมันไม่หมุนนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ เห็นเจ้าตัวไข่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลย ยังขาดอีกหนึ่งอันนะคะ ไว้เดี๋ยวมีเงินก่อนเดี๋ยวจะไปสอยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเปิดถุงช้อปปิ้งรอบนี้ของเบสนะคะ แล้วก็ฝากอย่าลืมไปดูคลิปที่เบสพาเที่ยว ไม่ใช่พาเที่ยวสิ พาช้อปปิ้งที่ช็อป Sanrio ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าครบ 10,000 วิวเมื่อไหร่แล้วก็ 100 ไลค์เมื่อไหร่เบสจะพาทุกคนไปทัวร์ช็อปให้ทั่วอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ